มีหลายท่านสอบถามเข้ามานะคะว่าครูทรายทำอย่างไรพนักงานจึงจะไม่หนีประชุมเนี่ยผมตามแบบเยอะแล้วนะเหมือนแบบว่าเขาจะมีข้ออ้างตลอดเลยว่าติดนั่นติดนี่ติดโน่นนะแล้วก็ไม่เข้าประชุมทีเนี้ยเวลาที่ติดตามงานอ่ะมันก็ขาดช่วงนะหรือว่าขาดคนอธิบายในเนื้องานต่างๆครูทรายมีเทคนิคพอที่จะแชร์กับผมได้ไหมเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะนี่คือจากประสบการณ์เลยนะ จริงๆอ่ะมีเทคนิคเยอะนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการดำเนินการประชุมหรือว่าของกินอร่อยอร่อยของกินอร่อยอร่อยอร่อยด้วยนะคือเวลาที่ประชุมเนี่ยครูทรายก็จะมีทั้งพิซซ่า KFC หรือว่าอเมซอน จะทำให้เกิดการผ่อนคลายในที่ประชุมนะมีขนมอร่อยอร่อยกินนะตรงนี้มันจะทำให้คน happy มากขึ้นนะหรือว่าจะเป็นลูกอมอะไรก็ได้นะแล้วแต่แต่ละสัปดาห์หรือว่าแต่ละเดือนเราก็สามารถสลับกันไปได้จะทำให้คนอารมณ์ดีมากขึ้นนะอันนี้คือเรื่องที่1นะเรื่องที่2ก็จะเป็นในเรื่องของการชื่นชม ในเรื่องของการชื่นชมไม่ว่าใครก็ชอบถูกชมใช่ไหมคะเวลาที่เกิดปัญหาตรงนี้เราจะไม่ดุกันแต่เราจะชี้นำให้ทุกคนช่วยอีกคนนึงอ่ะที่เขาแชร์เนี่ยหรือว่าเขารายงานในเรื่องของการทำงานเนี่ยช่วยแสดงความคิดเห็นในการแก้ปัญหาไม่ใช่ถกหรือว่าจับผิดอย่างเดียวนะคะตรงนี้น่ะคือมันมีความแบบ เซนซิทีฟนิดนึงอ่ะแต่ว่าเราจะต้องฝึกแยกให้ได้เพราะว่าบรรยากาศในการประชุมมันจะดีเมื่อมีการชื่นชมนะ เป็นเรื่องธรรมดาค่ะว่าทุกคนน่ะอยากที่จะพูดเพราะว่าไม่อายใช่ไหมคะถูกชื่นชมแล้วก็จะเกิดความภูมิใจในตัวเองตรงนี้ก็จะเป็นอีกเรื่องนึงที่ทำให้คนไม่หนีประชุมในส่วนที่3ก็คือในเรื่องของการติ เราต้องมีศิลปะในการตินะคะจริงๆอ่ะถ้าหลีกเลี่ยงได้ยิ่งดีแต่ให้เปลี่ยนประโยคเป็นในลักษณะที่ถ้าเป็นฝ่ายนี้ฝ่ายนี้คิดว่าจะแก้ปัญหายังไงจะช่วยอีกฝ่ายหนึ่งยังไงดี นะคะหรือว่ามีข้อเสนอแนะอะไรมันจะทำให้คนที่มาแชร์ปัญหาเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาไม่อายที่จะแชร์แล้วก็มีเพื่อนๆเนี่ยคอยที่จะช่วยแก้ปัญหาหรือว่า support ให้นะถ้าสามารถเรียงลำดับหรือว่าจัดเตรียมให้ครบทั้ง3หัวข้อนี้นะครูไซรับประกันเลยค่ะว่าทุกคนจะไม่หนีการประชุมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการมีตัวตนการยอมรับการมีเหมือนมี back มี back คอย support นะช่วยกันแก้ไขปัญหาให้กับสิ่งที่เขาเจอนะแล้วก็มีของกินอร่อยๆด้วยนะตรงนี้รับประกันเลยค่ะว่าเด็กๆไม่หนีประชุมแน่นอนค่ะ